เต้นอีกแล้ว ลูกเราร้อง เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน เรื่องตื่นเต้นอะไรรู้ไหม หมอ เดี๋ยวนะ โอ้โอเคโอเค หมอเขานัด9 โมง สามีบอกเรา10 โมงครึ่ง แล้วตอนนี้เราก็เลยต้องหาที่ตรวจใหม่ หาที่ตรวจ Fit to Fly ใหม่ หมอเขานัด10 โมง หมอเขานัด9 โมง แต่สามีบอกเราเก้าเออหมอ สามีบอกเรา10 โมงครึ่ง แล้วเรามาไม่ตรงเวลาเขาบอกว่าถ้าคืออยากจะเจอหมออีกทีก็ประมาณวันพุธเราบอกไม่ได้ เราจะบินพรุ่งนี้แล้ว เราจะบินพรุ่งนี้แล้วไปไม่ได้เขาก็เลยให้ไปอีกที่หนึ่งเป็นการ walk in walk in walk in เข้าไปตรวจร่างกายนะ ลุ้นแบบระทึกมากเลยตกใจอะเรามาผิดเวลาเหรอ สามีบอกเรา10 โมงครึ่งบ้าบอที่เป่งเลยโมโหเดี๋ยวต้องจัดการสามีหน่อย บ้าบอมากเลย สวัสดีทุกคน นะ อุตส่าห์รีบอุตส่าห์มาก่อนเวลาที่ไหนได้
Mommy, let's go
หมอนัด9 โมง
the doctor.
ไปรอแท็กซี่ไปอีกที่หนึ่งไปตรวจอีกที่หนึ่งเป็นที่ walk in นะ
Let's go to the doctor over there.
สวัสดีอาคม ทำไงดีเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
Doctor.
เนี่ยมันเรื่องมากตรงนี้แหละ Fit to Fly อ่ะมันจะต้องตรวจก่อน ตรวจก่อนบิน อายุใบนี้มีแค่72 ชั่วโมงนะไอใบเนี้ยใบ fly อะถ้าไม่มีไม่ได้นะไม่มีเสียค่าตั๋วฟรีเลยนะ200,000อ่ะ
Don't you want to go over there?
No, we wait for taxi go next one, okay?
No, I want to go
อุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วมาผิดเวลาจะบ้าตายสามีทำไมบอกเราผิดเวลาวะ
Come on.
What? ไอ้เด็กก็ยุ่งจะเพ่ง
I want to go over here.
No.
Please.
Play with your stroller.
No.
โอเคโอเคโอเคสวัสดีทุกคนนะระทึกใจมากเลยเนี่ย
Let's go.
เข่าอ่อนเลยเราอะมาผิดเวลาบอกหมอบอกว่ามัน it's what 9 o'clock ไม่ใช่ it's not 10:30 มาผิดเวลาแบบเข่าอ่อนเลยนะเราอะแบบเฮ้ย ก็เลยโทรไปอีกที่หนึ่งขอเบอร์เขาแล้วเขาก็ให้มาแล้วก็เราก็โทรไปแล้วเดี๋ยวเขาบอกที่นั่น walk in ได้ แต่ขอดูฟอร์มเอกสาร fit to fly ก่อน ขนาดหมอยังไม่รู้อ่ะเพราะเขาต้องมีเขาขอดูแบบฟอร์มที่เรามีแบบฟอร์มเรามีไงสถานทูตให้มาไง บางที่ก็ให้หมอออกให้ แต่ว่าเรามีแบบฟอร์มเขาบอกเขาขอดูก่อนไง ขอดูใบนี้ก่อนแต่น่าจะได้นะ คิดว่าน่าจะได้ แต่อาจจะเสียตังค์หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่เนี่ยที่นี่ถ้าที่นี่คือฟรี แต่ที่ walk in อาจจะเสียตังค์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ อาจจะต้องเสียตังค์นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่แพงก็ไม่เป็นไรหรอก คุณหนูก็ชวนจะไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่โอ้โหมากับคุณหนูก็นะเมื่อกี้เจอผลไม้ แก้วแค่เนี้ยกับน้ำขวดหนึ่งน้ำอันนี้ขวดหนึ่งนะ ประมาณ200 บาท ในแก้วนี้นะ จะมีแตงกวาหั่นแล้วก็แครอทประมาณ3-4ใบใส่ลูกเล็กๆกันนะ ประมาณ200 บาท โคตรแพงเลย เขาจะไปร้าน